สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับนำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้นำเชียร์สิพาไปตามแนวทางเลขของ พ่อนนทบุรี สายวิเคราะห์เลขแม่นเนาะค่ะ สายวิเคราะห์เลขแม่นค่ะ อ่าพ่อเพิ่น บอกว่าเลขคู่นี้เลขตัวนี้อย่าไปซื้อใส่กันกับบ่มาอีหลีค่ะ พ่อนนทบุรีค่ะ ว่าหันนี่สายของน้ำเชี่ยที่ส่งให้พอก็คือสามค่ะ พอประกบคู่บ่เข้าไปประกบสามหกเลขออก อ่าสามเจ็ดเจ็ดสามเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ สายของน้ำเชี่ยนี่น้ำเชี่ยส่งให้พอ สามงวดติดแล้วค่ะ เป็นเลขวิ่ง เลขวิ่งเพิ่นให้มาตัวเดียวคือบนราง คือบนรางค่ะ งวดแรกน้ำเชี่ยส่งให้พอสองพอประกบคู่เข่า สองแปดแปดสองค่ะ งวดสองมาน้ำเชี่ยส่งให้พอคือศูนย์พอประกบคู่เข่าศูนย์หกค่ะ งวดสามมาน้ำเชี่ยส่งให้พอสามพอประกบคู่ลุดแต้มหนึ่งค่ะ เลขวิ่งเข่าค่ะ เอางวดนี้ก็ได้มาแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณแนวทางผู้ใหญ่ใจดีอ่าสายเลขวิ่งค่ะ ที่เพิ่นส่งให้น้ำเชี่ยน้ำเชี่ยก็เลยส่งให้พ่อนนทบุรีวิเคราะห์แล้วก็ประกบให้ ค่ะ ขอบคุณพ่อแล้วก็ขอบคุณตัวเลขเด้อค่ะ ของผู้ใหญ่ค่ะ ไปรับชมรับฟังตัวเลขกันเลยเด้อค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
จ้า จ้าสวัสดีจ้า
อันฝนตกบ่พ่อ
เอาตกหัวกระเซ้าวงหนึ่งเนี่ย
โอ้ค่ะ เป็นยังไงไข้แน่ไปค่ะ ปวดหลัง
ยังยัง
โอ้ค่ะ แต่ว่าก็สิดีอยู่พักผ่อนเนาะพ่อ
แมน
ค่ะ เอาพ่อสายของน้ำเชี่ยมาแล้วดีมาสี่ดิพ่องวดนี่
มาซีว่ะ
เป็นจั่งใดพ่อ
มาซีนี่ จับคู่รถ
จับกูโลด <laughs> อย่าเว้าโดน <laughs> ปวดสิเว้าค่ะท่านผู้ชมพอกันเลย ค่ะ เอา งวดว่าอันเฮาพลาดเนาะพ่อสามสามหกค่ะ
มี แม่นมันไปพลาดน้ำตัวเลขยืนคู่เด้
ค่ะ
มันไปพลาดน้ำตัวเลขยืนคู่ขันเบิ้นเลขบ่ยืนคู่กับบ่พลาด
ตัวเลข ค่ะ
บ่ได้กลับนะ
มา มาพ่อสี่
สี่
ค่ะ
สี่แรกนี่สี่หนึ่งเด้อ
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งสี่สอง
สี่สอง
คันคันซี่คันคันซี่มาเนี่ยคันคันซี่หลักสิบซี่หลักสิบมาสี่สี่
สี่สี่
อ่าสี่หก
สี่หก
สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าถ้าถ้าสมมติว่าเลขมาไอ้หามันมาหลักสิบเด้เลข
ค่ะอ๋อถ้ามันมาหลักสิบเดี๋ยวเราพอฮอดสี่หกหรอสี่หยังอีกพ่อ
มันมีสี่เจ็ด
ค่ะ
สี่แปดสี่เก้า
สี่เก้า
อ่า
คือเจ็ดคู่
บ้านนี้คัน แม่นคันมันมาหลักหน่วยนี่คันคันมันมาหลักหน่วยก็สิมีสามคู่บัด
ถ้าสี่มาหลักหน่วยอันอันนี้คือสี่หลักสิบ
เออคันสี่มาหลักหน่วยนี่มีมีศูนย์สี่
หลักหน่วยศูนย์สี่
มีอ่าหนึ่งสี่สอง
หนึ่งสี่สองสี่
จ้าบ้านนี้ตัวเลขว่าเขาแต้มตัดออก
ได้ค่ะพ่อ
อ่าศูนย์สี่ตัดออก
ศูนย์สี่ตัดออก
เหลือหนึ่งสี่กับสองสี่
ค่ะสำหรับหน่วยเด้อค่ะ
สำหรับหน่วย
บนรางเลยเนาะพ่อ
บัด แม่น
ค่ะ
ซุ่มมันคันคันซีมาเขาแต้มนี่มีมีสี่แปดสี่หกสี่เจ็ด
สี่แปดสี่หกสี่เจ็ด
สี่เก้า
สี่เก้า
นี่ละคัน
ค่ะ
มันมาคันมันมาหลักสิบเด้อคันมาหลักสิบมันอยู่นี่บ่
ค่ะ
แม่นจังไดกับบ่หลุดเลข
อืมถ้าถ้าสี่เข้ามานะพ่อ
จ้า
อืมค่ะ
คันคันสี่มานี่คันคันสี่หลักสิบสี่หลักหน่วยเป็นจังซี่
ค่ะ
สี่สี่หลักหน่วยนี่สิหลายก็อันโอ้สี่หลักสี่หลักหน่วยนี่สิน้อยกว่าสี่หลักสิบ
ค่ะ
คันสี่หลักสิบมีหลายตัว
ค่ะงวดนี้มาแปลกค่ะท่านผู้ชมเพิ่นยันสี่ไปหลักสิบยันสี่ไปหลักหน่วยแต่ว่าเพิ่นก็เน้นให้พร้อมค่ะพ่อน้ำเชี่ยสิถามพ่อสี่นี่พ่อคิดว่าเดินบนหรือเดินล่างพ่อคิดว่าค่ะ
สี่นี่คันคันมานี่บนแน่นอนเลยเพราะว่าบ่มีรัง
อืมโยนขึ้นบนค่ะ
ว่าบนบนสี่นี่มาบน
ค่ะสี่มาบน
มันอันสุดสามนี่มันนั่นไปแล้วเด้มันพักไปดอกมานี่เพราะว่านี่
ค่ะ
คันสี่มานี่มันต้องเป็นบน
ตามสูตรเนาะพ่อ
แม่น
เฮ็ดหยังนี่พ่อคือเป็นขวก
บ่เฮ็ดหยังนี่แหละ
ๆค่ะ
มันอ่าคันสี่มามาได้ซ้ำนี่แหละน้ำเสีย
โอ้ค่ะแต่ว่าสิบเอ็ดคู่บนล่างนี่ อีกจักมือพ่อ คือคือใกล้ๆมือออกคือเก่าพ่อ
มื้อนี้วันที่อะไรมื้อนี่
มื้อนี้วันที่เอ่อยี่สิบเอ็ดพ่อ
ยี่สิบเอ็ดบ่
จ้า
ยี่สิบเอ็ดเลขออกเลขออกวันที่หนึ่งผลลูกโอ้ยยังเปิดอยู่ดอกได้ได้ได้
ค่ะ อีกอีกยังเอ่อหลายมื้ออยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพิ่นท่าพ่อแต่ว่า อันเพิ่นสิ อยากฟังพ่อกับอาจารย์ต้อยประชุมสายอีก เอฟ ซี เพิ่นมักพ่อ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวน้ำเสีย
พ่อได้พ่อละพ่อนะพ่อไอ้พ่อมัน พ่อได้เบิดน่ะนะพ่อนะแต่ว่าบ่ผิดไผเด้ว่าบ่
<laughs> ได้หมดค่ะอาจารย์ต้อยคือกันค่ะ
เออ
เอาพ่อบาดนี้แต่ว่าพ่อ เอ่อ น้ำเชี่ยสิไปตามบนรางพ่ออยู่เด้อค่ะเลขสูตรค่ะ
จ้าจ้าเมื่อได้ก็ได้มาอันตัวเลขบนล่างเนี่ย
ค่ะเพราะว่าพ่ออยู่เรือนเนาะค่ะ
จ้า
เอาพ่อบาดนี้ เอ่อ น้ำเชี่ยอยากถามพ่อคิดว่าสิมีในใจบ่พ่อ
ของพ่อนี่มันส้นอยู่สูตรหนึ่งเด้
ค่ะ
ส้นอี บาทนี้มันไปส้นเดือนตุลาพร้อม
อืม
เลขเดือนตุลาเลขเดือนตุลา เออเออมันเลขวันจันทร์มาเดี๋ยวพ่อก็จำผิดจำถูก มันออกสี่สี่หกเนี่ยมันพ่อว่าเดือนตุลานี่ล่ะ เดือนตุลาเลขเดือนตุลา
สี่สี่หกติพ่อ
มันออกสี่สี่หกข้างล่างสี่สี่น่ะ
โอ้
มันนี่มาเสี่ยมต่องวดนี้เลยน้ำเสีย
สี่สี่เลขเบิ้ล
อ่ามันมันออกสี่สี่หกแล้วข้างล่างออกสี่สี่
ค่ะ
มันนี่มันนี่เลขเดือนตุลามันนี่มาเสี่ยมเดือนมันเสี่ยมกันกับงวดนี้เด้
ค่ะ
บาดนี้ คันว่าซีบ่มีนี่ตัดบ่ได้เด้เลข
อืม
มันตัดบ่ได้ คันคันเลขมันเป็นจังซี่มันก็ต้องเอาเลขเก่ามาออกเพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นจังซี่มันมันมันเป็นหลายงวดแล้วคืองวดวังนึงเนี่ย คันแม่นพ่อ สลัดเข้าไปเบิ่งเลขวันอังคารเนี่ย โอ้ยหกสามพ่อบ่ซื้อจักบาทเลย
อืม
พ่อบัดลืมลืมแต่ละสู่สู่งวดนี่ไล่นี่ไล่ล่วงหน้าว่าเลขเลขวันนี้มันสิออกอีหยัง บ้านนี้เลขวันอังคาร เลขวันอังคารปีกายนี่มันออก มันออกอ่ะสี่ ว่าแปด หนึ่งสอง
ค่ะ
อ่า
แปดหนึ่งสอง
เลขเลขวันจันทร์เลขวันจันทร์ปีกายนี่มันออกแปดหนึ่งสอง บาทนี้มันเอาเลขอยู่จุดเดียวกันพร้อมมาออก โอ้ยคันแม่นคันแม่นเข้าไปเบิ่งเนี่ยถือบ่มีหม่องแวะ
โอ้ ค่ะ <laughs> ค่ะ แต่ว่าพ่อก็วิเคราะห์กับอาจารย์ต้อย เอ่อว่าหันนี่หกสองสองหกก็บ่พากันถิ่มดิพ่อ
โอ้ยมักคักหกสองน้ำ
ค่ะ
เลขคันฟาดลงล่างบ่ได้ขึ้นบน
อื
นี่
ม ค่ะ
เลขมักคักนี่เลขหกสอง
ก็พากันเว้าอยู่ว่าบ่บ่ถิ่มปกติพอพอจะบอกน้ำเชียเลยค่ะว่าบ่เอาน้ำเชียคือบ่เอา พ่อนนทบุรีค่ะ มันบ่ติดแต้มพอ
เลขนี่ คิดเบิ่งไอ้ จานอยู่วัดเพิ่นก็โทรมาปรึกษาเรื่องเลขนี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็โทรมาหาสุงวัดนั่นล่ะเพิ่นโทรมาเอาเลขก็ ปรึกษากันนะ
ค่ะ
ก็เลยบอกเพิ่นว่าคัน บ่ซื้อหกสองวัดนี่ล่ะ บ่ต้องคุยกันเด้อว่าบอก
โอ้ ค่ะ
แล้วผมก็สิเศร้าโทรไปหาบ่ต้องโทรมาหาผมอีกนะบัดนี้
<laughs>
บอกว่าบ้านนั้นเด้
โอ้พ่อ สามคู่กับอาจารย์ต้อยว่างหันนี่หกสองสองหกย้ำค่ะ
อ่า
เอาพ่อบัดนี้น้ำเชียสิไปตาม
ได้
พ่อน้ำเชียสิไปตามเลขสูตรพ่อแล้วก็สิไปให้พ่อกับอาจารย์ต้อยประชุมสายกัน เอฟ ซี เพิ่นขอมาค่ะ ให้วิเคราะห์เลขใส่กันค่ะ
จ้า จ้า
เอาขอบคุณหลายๆเด้อพ่อ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม สายของน้ำเชี่ยเลขวิ่งอ่าส่งมาให้ สามงวดแล้วค่ะ นี่งวดแรก เอ่อพอประกบคู่ให้เข่าเด้อค่ะท่านผู้ชมแปดสองสองแปดค่ะ งวดสอง เอ่อน้ำเชี่ยให้พอศูนย์เพิ่นไปไปประกบโค้งสุดท้ายเด้อค่ะอยู่นี่บ่มีศูนย์หก ไปเอ่อศูนย์มาได้ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดค่ะ ค่ะ เลขวิ่งเขาค่ะ นี่เดินดีเนาะ
ครับ
ค่ะ ล่าสุดสามเด้อค่ะ แต้มเดียว หลุดค่ะ ประกบคู่หลุด เลขวิ่งเขาเอามาเบิ่งงวดนี้เด้อค่ะท่านผู้ชม งวดนี้สี่ตัวเดียวสี่ตัวเดียว ถ้างวดนี้เขาก็เป็นงวดที่สี่ ค่ะ พอประกบคู่ให้สองตัวบนรางก็คือสี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่สองสองสี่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 เจ็ด สี่หก สี่แปด สี่เก้าศูนย์สี่ศูนย์สี่พอว่าว่าติดเลขแต้มขอตัดออกเด้อค่ะ งวดนี้ประกบคู่ให้ หกเจ็ดแปดคู่ปุ่นเนาะ
ครับ
ค่ะแปดคู่ค่ะอ่าสองคู่นี่พอให้กลับเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ กลับด้วยค่ะถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักนะคะแต่น้ำเชี่ยถามพออยู่ในคลิปว่าถ้าซี่นี่พอนี่จะให้ไปบนหรือไปล่างส่วนตัวของเพิ่นเพิ่นเน้นบน
ครับ
เน้นบนกันล่าง คือจังงวดนี่ค่ะน้ำเชี่ยถามพอพ่อถ้าสองนี่พอวิเคราะห์ให้น้ำเชี่ยได้ว่าอ่าสองนี่สิไปล่างหรือบน เอาลงล่างเลยน้ำเชี่ยแมนอีหลีค่ะนี่
ครับ
เข่าอีหลีแปดสองสองแปดค่ะอันนี้เว้าคือจ้างอาจารย์ต่อยเนาะค่ะท่านผู้ชมก็คือสองหกกันเนาะ
แม่นหกสอง
ค่ะสองหกหกสองค่ะเดี๋ยวน้ำเชี่ยจะให้เพิ่นประชุมสายวิเคราะห์แนวทางของอาจารย์ต่อยกับพ่อนนทบุรี เอฟ ซี เพิ่นขอมาหลายค่ะนี่ก็คือเลขสายของน้ำเชียผู้ใหญ่ใจดีส่งให้แล้วก็เอามาให้พ่อประกบให้ค่ะนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเน้นบนเด้อเพิ่นว่าซี่ค่ะซี่ไปได้ถึงหลักสิบกับหลักหน่วยเพิ่นกะว่ามาจังซี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอ๋อค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วงวดนี้เพิ่นมาแปลกเพิ่นย่านซี่ไปหลักสิบย่านอ่าซี่ไปหลักหน่วยแต่ว่าเพิ่นก็เน้นให้อยู่เด้อค่ะแล้วเพิ่นก็ตัดให้พร้อมค่ะนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมซี่พอเพิ่นว่าให้เน้นบนเนาะค่ะสี่เน้นบนน้ำเชี่ยมักสี่เก่าอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชมสี่เก่ากับสี่แปดค่ะระวังสี่หกคือยังพอว่าค่ะย่านเก่ากลับหัวเนาะค่ะเพราะว่าน้ำเชี่ยฝันเห็นแม่ก็พอนอนคู่กันเนาะค่ะนอนคู่กันย่านเป็นเก่าสี่ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเลขสายของน้ำเชียส่งให้พ่อนนทบุรีประกบคู่ให้ค่ะเข้ามาสามงวดติดแล้วเลขวิ่งค่ะพอประกบคู่กะเข้าสองงวดค่ะพอเพิ่นกะวิเคราะห์แม่นเด้อค่ะพ่อนนทบุรีนี่ค่ะถ้ามันบ่ติดแต้มเพิ่นเพิ่นก็บ่เอาค่ะเพิ่นสิเพราะว่าเพิ่นก็คุยกับน้ำเชียตลอดสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะเนื้อตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ